เย้ สวัสดีค่ะ อุ้ยวันนี้มาสาวๆครบแก๊งเลย
มีใครบ้างคะ
ไม่ได้ครบมา9 เดือน
ฮะ
นิตา
พริม
นะนา
ค่ะ
จ๋าค่ะ
เมมี่ค่ะ
อังค่ะ
จริงๆวันนี้มีหนุ่มๆด้วยนะ ตี้ครับพิบแต่ว่าไม่ให้มาถ่ายให้นั่งข้างนอกไป
หนุ่มๆกำลังแบบว่า dead air อยู่ อะไรคะ
สวัสดีปีใหม่
อ๋อโอเค
ไม่เป็นไรอะยัง
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะ มีปาร์ตี้ก็คือปาร์ตี้ปีใหม่ด้วย ปาร์ตี้วันเกิดด้วยวันเกิดก็คือมีวันเกิดที่ใกล้ๆกันก็มีพิมพ์ปูแล้วก็มีนะคะสามคนเป็นนางสาวแล้วนะ
เราอยู่กันมา
ไม่
เราอยู่กันมาตั้งแต่ก่อนเข้าอนุบาลแล้วตอนนี้แบบม.3แล้วอะ
12 ปีใช่ไหม
วันนี้เรามารำลึกอดีตดีกว่าอ่ะ ถามแต่คนเลยจำตอนอนุบาลได้ไหมอนุบาล
จำไม่ได้
เราคิดคนละเรื่องก่อนคิดคนละเรื่อง
ปูจ๋ามาให้ขนมญี่ปุ่นทำเองกับหนู
โอ้
หนูจำได้ตอนเดียวก็คือหนูพาพิมพ์ข้ามสะพานมา
อันนี้จำไม่ได้
อันนี้เจอกันวันแรกเลยที่ไปโรงเรียน
แต่ที่หนูจำได้เลยคือแบบปูจ๋าเป็นผู้บุกเบิกให้หนูแบบอยากซื้อขนมญี่ปุ่นทำเอง
ขนมญี่ปุ่นทำเอง
จะบอกอะไร
แล้วปูจ๋าให้ทำไมอ่ะ
แม่สั่งมั้ง
แม่สั่ง
ไม่รู้จำได้ว่าแบบให้เพื่อน
อ่าง
ตอนนั้นมีกิจกรรมลุงอู่มาทำโกโก้ปั่นให้ที่โรงเรียนจำได้อร่อย อร่อยตาตึงใจ
จำได้ว่าเรามาสายกันบ่อยมากเราก็เลยสนิทกันจำได้
อ๋อแก๊งมาสาย
จำได้ว่ามีกีฬาสีสีส้มอันนี้ก็แต่งตัวเวอร์มาก
อ๋อ
หนูแต่งเป็นรูปส้มหลัง
ใช่ใช่ไม่ได้เลยจำไม่ได้เลย
จำได้ไหมวันอนุบาลเกิดเรื่องราวอะไรกันบ้าง
จำได้แต่หนูเคยอื้อราดแล้วไหม
ฮะ
ไม่เคย
หนูเคยที่หนูอื้อแตกเลยแล้วต้อง
อ๋อ
อาจารย์ครูมาล้าง
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วเขาอะต้องใส่ชุดสำรองของที่
อ๋อใช่ใช่จำได้จำได้
จำได้แล้วตอนหนูเข้าอนุบาลนะคะหนูแบบว่ายังติดขวดนมอยู่แล้วพอเข้ามาในห้องปุ๊บแม่บอกว่าเอาขวดนมไปด้วยไหมหนูบอกไม่ หนูอายเพื่อน
อันนี้เผาตัวเอง
คือตั้งแต่อนุบาลยังดูดจุ๊บๆอย่างนี้อยู่หรอ
ใช่
จริงปะ หนูจำได้ปูจ๋าเวลาโพสท่าโพสแบบ
ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ใช่ใช่จำได้
ปูจ๋าจะต้องมีจิกพอยเท้าอย่างนี้ถ้าไม่งั้นไม่ใช่ปูจ๋า
ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่อนุบาลยัน
วันนี้
ประถมยัน
ถึงตอนนี้
คือพอยเท้าไม่ใช่ปูจ๋า
accessory เป็นไงครับปูแม่ปูจ๋าป๋าจำได้เลย accessory ปูจ๋า
แต่เมื่อกี้แม่เพิ่งเมาส์ว่าพวกเราตอนนั้นยังไม่รู้จักเจี๊ยบยังไม่รู้จักแม่ปูจ๋าเรารู้จักกันแค่มีเมมิอัง เบียร์แล้วทุกคนอ่ะใส่นัดการกีฬาสีนัดกันมาทำกระโปรงที่บ้านเราเป็นกระโปรงฟูๆกะว่าเลิศสุดเลิศสุดไปถึงเจอปูจ๋าเลิศกว่า <laughs> แล้วเจี๊ยบใส่เขาเรียกอะไรเจี๊ยบอะทำเองแม่อุตส่าห์ทำเองแล้วแม่เมมิถามว่าคุณแม่คะนี่ทำเอง <laughs> แล้วเจี๊ยบบอกใช่ค่ะแล้วทุกคนบอกโอ้โหฉันว่าลูกฉันเลิศแล้วนะ
ไม่แต่อนุบาลหนึ่งอ่ะปูจ๋าอ c เซสซอรี่เขาจะเด่นโดดขึ้นมาเขาต้องมีกิ๊บเกิบเงยติดมีปีกมีติดนู่นปีกนี่ จำได้หนูเคยแจกปีกนางฟ้าด้วย
เด็กคนนึงอ่ะที่แบบเป็นเขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆหน่อยหัวล้านๆแล้วเขาไปดึงสร้อยครูอ่ะจำได้ไหม
หัวล้าน
จำได้ไงที่เขาไปดึงสร้อยพระครูอ่ะแล้วอันนั้นหนูจำได้ว่าหนูขำมากเลยอ่ะแบบเหมือนเขาแบบดื้อแล้วเขาต่อสู้กับครูอ่ะแล้วก็ไปดึงสร้อยพระครูขาดเลยอ่ะ
ต้นไม้
ไม่ใช่
ตัวใหญ่
ไม่ใช่
ชื่ออะไรอีกคนนึง
อะไรนะ
ชื่อน้องไม่รู้อ่ะอย่าเลยเราอย่าไป
แต่อย่าไปเป็นชื่อไม่มีใครจำได้จริงเหรอ
จำได้จำอะไรไม่ได้เลย
จำเรื่องราวในอนุบาลได้เหรอ
ว่าตอนนั่งข้างอังใช่ไหมอันเนี้ยแบบเป็นเหตุการณ์ที่ทำไมจำได้ก็ไม่รู้อ่ะคือมันมีดินสอสองอันหน้าตาเหมือนกัน แล้วหนูอะเหมือนแบบตอนแรกหนูก็คิดว่าอันนี้ดินสอของหนูก็ไปแย่งของอังมาแล้วอังก็เถียงกันว่าไม่ใช่นี่ดินสอของฉันหนูก็บอกไม่ใช่นี่ดินสอของฉันใช่ไหมปรากฏว่าหนูก็ใช้เขียนเขียนไปจนอังไปขอครูอันใหม่สรุปหนูเอาดินสอเก็บไว้ในถุงเท้า แบบพอหนูเล่นอ่ะแล้วหนูยัดไว้ในถุงเท้าแล้วหนูไม่รู้ว่าหนูลืมไง
นึกว่าอังเอาของตัวเอง
นึกว่าอังเอาของตัวเองไป
แล้วเก็บความลับนี้มา10 กว่าปีแล้วใช่ไหม
เก็บความลับนี้มา10 กว่าปี
ไม่รู้เลย
จริงเหรอ
ไม่จริงจำเอาจริงๆว่าจำเรื่องปากกาจำเรื่องที่สอบไม่ได้ด้วยซ้ำคือจำไม่ได้เลยที่พิมพ์เล่ามาจำไม่ได้เลยแต่หนูจำได้อีกเรื่องหนึ่งคือตอนนั้นอ่ะเหมือนเราอยู่ในห้องแล้วเราก็เถียงกันว่าหางนางเงือกคนเป็นยังไง แล้วสุดท้ายแบบทะเลาะกัน
เดี๋ยวยังไงนะอังเล่าสิ
คือสมมติอันนี้ขานะอันนี้ปลายเท้าคือหนูเถียงกับพิมพ์ว่าอันเนี้ยมันควรนางเงือกคนเป็นอย่างนี้แต่พิมพ์บอกไม่ใช่มันควรเป็นอย่างนี้
แล้ว
ฉันบอกว่า
ไม่
อะไรไม่รู้อ่ะสักอย่างอ่ะคือเถียงกันเรื่องหางนางเงือกนี่แหละแล้วสุดท้ายทะเลาะกันแล้วพิมพ์ก็เลยหยิกอัง
โอ้โห
แล้วปอยไม่เอาแต่พ่อเอา
หยิกเลยเหรอ
แล้วก็เหตุการณ์ที่จำได้ก็คือไปเรียนว่ายน้ำกับอังแล้วแบบตอนเรียนเสร็จจะได้กินแบบข้าวผัดไส้กรอกหรือสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ไปนี่นะปอยทำอันนี้มาให้เป็นไส้กรอกสปาเกตตี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่เมื่อก่อนไปเรียนว่ายน้ำด้วยกัน
นะปอยทำอาหารมากิน
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งตอนนั้นจำได้ว่าแบบว่านั่งเรียนอยู่ในห้องกับเมมี่แล้วก็แบบว่ามีของเล่นชิ้นหนึ่งมันแบบสมุดอะนึกออกไหมที่มันแบบเปิดมายากลอะที่มันแบบระบายสีอะจำได้ไหมแล้วก็เลยบอกเมมี่ว่าเมมี่มันเป็นมายากล แล้วเมมี่ก็งง แล้วมองหน้าแล้วก็ทำอะไรอะอย่างเงี้ย
เมมี่จำไม่ได้
แบบหลอกเมมี่ว่าแบบเนี่ยมายากลแล้วมันมีคนมีมายากลนะ
เดี๋ยวเอาหนึ่งนะนิตาความจำเสื่อมป่ะ นิตาเคยจำไม่ได้
เลยอ่ะที่พูดไปเรื่องดินสออะไรเงี้ยหนูไม่แน่ใจว่ามันคือความจริงหรือเป็นความฝันอ่ะอันนี้ไม่รู้
เอ้ย
จริง
ความฝัน
เป็นความฝัน
น่าจะจริงป่ะ
น่าจะจริง
จำความฝันมาถึงตอนนี้
ก็เป็นแก๊งไปสายไง แล้วก็จะมีแบบบางวันอังไปโรงเรียนแล้วก็วิ่งตามน้าปอยใช่ไหมแล้วน้าปอยก็แบบโมโหตอนเช้าอ่ะนี่ก็วิ่งร้องไห้ ใช่เสร็จแล้วแบบ พอถึงป้ากวางอ่ะน้าปอยอ่ะคิดน้าปอยมาบอกทีหลังว่ารู้เลยว่าถ้าเห็นเราอ่ะอังจะต้องทรุดลงไปแล้วร้องไห้ดังๆเพื่อที่ให้ไปโอ แต่ว่า ห้ามโอ
ถ้าเห็นเธอจะต้อง
ใช่เพราะเห็นคนที่รู้จักคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่ทิ้งอยู่ไง
ดราม่าไงดราม่า
อายว่ะ
แล้วรู้ไหมแก๊งเนี้ยใครมาสายที่สุด ปูจ๋า
ว่า
คือปูจ๋ามาแบบเลทเป็นชั่วโมงเลยอะ
คือมาสายแบบว่าพวกเราทุกคนรู้จักกันเนี่ยแม่น้าปอยน้ามุกน้าเบียร์อะไรมีน้าบีตอนนั้นด้วย รู้จักกันแต่ไม่รู้จักนาเจี๊ยบเลย รู้จักแต่ว่ามีเด็กผู้ชายในห้องเพราะว่าเธอ แม่เธอมาสาย
สายมากสายมาก
หลัง
แล้วรู้จักกัน
อ๋อตอนรับ
ตอนหลังเย็นเลิกเรียนแล้วไปเล่นด้วยกันที่สนาม
อังถามว่ารู้จักกันได้ไงไม่ไปตั้งแก๊งนี้ครับคุณแม่
ก็เหมือนตอนก็รู้จักกันมาบ้างบางคนอยู่แล้ว แล้วก็ตอนกีฬาสีใช่ปะก็ชวนกันมาทำกระโปรง ก็จะมีน้าปอยน้ามุกน้าเบียร์อย่างเงี้ยก็เลยแบบเริ่มรู้จักกัน
อ๋อน่าจะเริ่มจากกีฬาสีมั้ง
ใช่ แล้วพอตอนหลังอ่ะตอนเย็นเลิกเรียนเราก็ไปเล่นที่สนาม แล้วก็จะเริ่มเจอแม่ต้นไม้นอตอะไรเงี้ยแล้วก็น้าเจี๊ยบอะไรเงี้ยก็เลยแบบเริ่มรู้จักกันอะไรเงี้ย
แล้วก็ไปเที่ยวหัวหิน
แล้วก็น้าพึ่งด้วยน้าพึ่งจำได้เจอน้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่เล่าไปก่อนเดี๋ยวตามหนุ่มๆมาดีกว่า
เจอน้าพึ่งครั้งแรกอะไรรู้ไหมบอกว่าใช่ที่ไอโอเชียนเวิลด์อะไรอ่ะที่สยามพารากอนอ่ะใช่น้าพึ่งบอกดาบีแนะนำว่านี่คือแม่ของน้องครับค่ะน้าพึ่งก็หันมาสวัสดีค่ะพี่ แล้วน้าพึ่งก็วิ่งวุบไปเลยเพราะว่าครับมันวิ่งหนีจากตรง gate อ่ะออกไปที่ห้างเลย เสร็จแล้วน้าพึ่งก็เลยวิ่งตามไปเลย เพราะว่าไม่งั้นเธอจะหายไป
โดนเผาแล้วครับ
นี่ไงคะเมื่อกี้เราเพิ่งเมาครับมาเนี่ย
ใช่
โดนนินทาไว้
ครับ เธอดื้อมากใช่ไหมตอนเด็กๆอ่ะ
ที่หนูจำแม่นมากอ่ะ
เล่าเลยเรื่อง
ตอนนั้นอ่ะไปบ้านเพื่อนคนนึงชื่อเบฟเป็นเพื่อนผู้ชายอ่ะแล้วทีนี้ใช่ไหมหนูจำได้ว่าไปเล่นกันแล้วเล่นซ่อนแอบอยู่อะไรสักอย่างนึงแหละแล้วหนูแอบอยู่หลังโซฟาแบบเนี้ยแล้วหนูนอนอยู่เงี้ยแล้วครับมันกระโดดมาทับหนูเต็มๆอย่างนี้เลยแบบกระโดดใช้เท้าทับอย่างเงี้ยเจ็บมาก
จริงเหรอครับ
จำไม่ได้
จำได้ไหมทุกครั้งที่มีปาร์ตี้หรือรวมตัวกันทุกคนจะวิ่งมาฟ้องทุกคนครับทำหนูครับทำหนู
แล้วตอนนั้นอะไปเล่นบ้านลมบ้านครับใช่ไหมแล้วมันเริ่มฟีบๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมันไม่มีที่กั้นแล้วครับผลักหนูตกลงมาจากที่กั้นเลยแบบสูงๆอะจริงเจ็บมาก
โอ้ยครับนี่
จำได้ตอนนั้น
เมมี่
ตอนนั้นไปเล่นบ้านสักอย่างหนึ่งบ้านครับอะแล้วแบบมันต้องวิ่งซ่อนมันต้องเล่นไล่จับกันแล้วหนูวิ่งหนีหนูปล่อยผมครับดึงหัวหนู
โอ้ยเดี๋ยว
ครับครับบ้านรังแกทุกคน
ไอ้จะ
หนูวิ่งหนีอะแล้วผมหนูมันบินแล้วครับก็ดึงหัวหนูว่าแปะหนูว่าอะไร
เดี๋ยวอย่ากล่าวหาคำให้ครับแก้ตัวก่อนจริงไหมครับเป็นไง
จำอะไรไม่ได้
พูดได้แต่ว่าหนูจำไม่ได้
หนูจำเลยแต่หนูรู้ว่าเขายังไงก็แกล้งหนูเยอะแต่หนูจำไม่ได้
เดี๋ยวเหมือนนิตาความจำเสื่อมไงไม่รู้จำอะไรไม่ได้
เลยแบบว่าโรงเรียนแสมโสมข้างในเป็นยังไงหนู
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ได้
หนูก็จำไม่ได้นะว่าแสงโสมข้างในเป็น
ตอนนั้นไปราชบุรีที่ไปเที่ยวกันน่ะแล้วก็เล่นซ่อนแอบแหละแล้วครับก็กระโดดทับ
สวนผึ้ง เอาอีกแล้วเหรอ
ได้
ใช่ใช่
คือครับแบบเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้แบบ
อะไรไม่รู้ครับ
หนูจะโดนขับทำลายบ่อยสุดทั้งกระโดดทับอะไรเงี้ย
จริงๆเราจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะพิมพ์ทุกคนเลย เดี๋ยวจะผัดกันวิ่งมาฟ้องไม่ว่าจะเป็นอังเมมีปูนิตาทุกคนจะมาฟ้องว่าครับทำอะไรสักอย่าง
ผู้ชายคนแรกที่ตบหน้าหนูคือครับ
โอ้โห ตบเลยเหรอ
ทำอะไรผิด
เลยตบแบบเนี้ย
ถ้าเกิดว่าเด็กวิ่งหน้าเลือดร้องไห้มาเนี่ยน้ำพึ่งสะดุ้งละลูกฉันแน่
ตอนนั้นโกคาร์ครับก็ทำหนู
เอาอีกแล้วเหรอ
อ๋อโกคาร์
ใช่
ร้องไห้กลับไปดูคลิปเลยค่ะกลับดูคลิป
ใช่มีคลิปไอ้ลาบุรีก็มีคลิป
โอ้โห
มีหลักฐานทุกอย่าง
มีหลักฐาน
มันนึงไอ้มันมีครั้งนึงที่เราไปเที่ยวด้วยกันที่อะไร
อันนี้เริ่มจำได้แล้วเริ่มจำได้แล้ว
ใหญ่หรือว่าอะไรสักอย่างที่เล่นซ่อนแอบกันในบ้านแล้วพิมพ์อะซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มแล้วครับไม่รู้ว่าใต้ผ้าห่มนั้นมีพิมพ์แล้วก็โดดทับอ่ะ
อ๋อนั่นหนูจำได้จำได้
ร้องไห้ก็มาเลย
จำได้จำได้
ทำไมครับต้องกระโดดทับพิมพ์ตลอดเลยเวลาเล่นซ่อนแอบ
แค่เพื่อนเราเนี่ยครับกระโดดทับหนูไปแล้ว3 รอบ
เดี๋ยวขอเรื่องปาร์ตี้มั้งนี่ปาร์ตี้มีเหรอ
ไม่มีคนดีเลย
หนูจำได้ว่าปาร์ตี้อ่ะแบบตอนแรกอ่ะทุกคนจะแบบคิดว่าปาร์ตี้เป็นแบบเด็กเรียบร้อยมากแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนแบบปาร์ตี้อะดรีนาลีนหลั่งเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบอยู่ดีก็มีแรงเยอะมากแล้วก็ชากหนูล้มแล้วทุกคนก็เหมือนแบบหนูจำได้ว่าแม่ๆก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยปาร์ตี้อะดรีนาลีนหลั่ง
จริงเหรอจำไม่เห็นได้เลย
ตอนเด็กๆอ่ะพวกเราอ่ะถ้าไล่แล้วแบบคนที่รักที่สุดจะรักอาทิตย์ที่สุดแล้วก็
จะรักอาทิตย์ที่สุด
เกลียดที่สุดนะ
ไม่แบบอาทิตย์เป็นแบบ forever น้องรักอ่ะ
แล้วมีอยู่ครั้งนึงอ่ะที่แบบว่าครับเป็นคนดีขึ้นมาตอนไปทริปสักที่ไหนสักที่ที่มันแบบมีแบบแต่งตัวธีมสัตว์อะจำได้ว่าที่เราไปทั้งแข่งเลยอะ
ไม่เคยคนดีด้วยเหรอ
แล้วมันมีครั้งหนึ่งอะที่ครับแบบว่าไปตรงสระว่ายน้ำแล้วก็แบบว่าเอาห่วงยางเป่าลมมาให้เพื่อนแล้วก็ให้ตัวเองอะลากห่วงยางมาเป่าลมไปจำได้ป่ะ
จำไม่ได้
นี่คือความดีที่สุดในชีวิตครับแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วก็
ที่แต่งตัวที่เจอพี่ชายครั้งแรกว่า
ใช่ใช่
อ๋อโรงแรมที่เราแบบโอ๊กวูดป่ะ
โอ้โหศรีราชา
จำได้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 
นั่นแหละ
คนดีด้วยอะค่ะ
เป็นคนดีครั้งหนึ่ง
ไอจำไม่ได้
ในชีวิต
ไอจำไม่ได้เลย
ที่แบบว่าลากสระเป่าลมให้ผู้หญิง
ตอนแรก
จำได้จำได้จำได้
เราเกี่ยวแขนกันแล้วก็ลงบันไดซ้ายขวาซ้ายถ่ายรูปกันอะยังมีกรอบรูปอยู่เลย
ที่อัน
ไม่เคยมีอะไรดีๆในครับสมอง
โรงแรมที่มีไอห่วงยางลอยออกไป
ใจำได้จำได้
ใช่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  ที่ห่วงยางมันลอยออกไปด้วย
ที่เราเจอกันได้นะคะครั้งแรกอะ
ตี้มันเป็นโรคจิตอะไรก็ไม่รู้มันมีตอนนี้เที่ยวที่ตี้มันแบบมันจับผมไง
จับอย่างเงี้ย
จับผมใครจับผมใคร
ปาร์ตี้อะผู้หญิงอะมันมีอยู่ช่วงนึงอะปาร์ตี้จะชอบเล่นผมทุกคนสมมติแบบอยู่ดีๆนั่งเล่นอยู่อย่างเงี้ยปาร์ตี้ก็จะมานั่งข้างหลังแล้วก็แบบมาจับผม
ไม่ค่ะปาร์ตี้อยากมีผม
เฮ้ยจริงเหรอ
ตอนเด็กๆอะคนเนี้ยคิดว่าแบบปาร์ตี้เป็นโรคจิตแต่หนูคิดว่าปาร์ตี้แบบเป็นกระเทยอยากมีผม
เดี๋ยวปาร์ตี้เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
มีรูปด้วยมีรูปด้วย
มีด้วยเหรอ
จับอย่างนี้จับอย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลย
อยากจะชอบจับผม
ผู้หญิงอย่างนี้เลย
เอาใครโดนบ้างใครโดนบ้าง
ทุกคนอะ
ทุกคนเลย
ไม่รู้คือเขาสนิทกับแม่ไงเขาชอบเล่นผมแม่ อ๋อคงติดจากแม่มา
กับแม่ก็เลยมาติดกับพวกเรา
ใช่
แล้วจำได้ว่าเมื่อก่อนอ่ะมีคู่จิ้นแบบครับกับอังอ่ะแล้วก็ตี้กับปูจ๋าแล้วก็ตี้กับปูจ๋ามันจะเป็นครับกับอังแล้วก็ตี้กับปู
ครับกับอังมีด้วยเหรอ
มี มันจะมีช่วงแบบมันจะมีช่วงที่บอล
ครับชอบอังเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนเด็กๆ
ไม่ เคยก่อนเล่น Truth or Dare วันก่อนเล่น Truth or Dare ครับยังบอกเลยว่าครับเคยชอบอังตอนเด็กๆ
ไม่มีตอนนั้นไม่ต้อง Truth or Dare หรอกตอนไหนว่าตอนไปเที่ยวกันน่ะแหละคำอ่ะที่มันมาบอกพวกเธออ่ะ
เขาสารภาพ
แล้วพวกเธอมาบอกเราอ่ะ มัน
อ๋อเขาบอกเขาความจำเสื่อมชั่วคราวทำหน้าเอ๋ยอย่างเลย
แต่เดี๋ยวนี้เป็นอะไร
พูดได้มันเป็นอดีตมันเป็นอดีตพูดได้
ไอจำอะไรไม่ได้เลย
ไม่จริงเออตรงเนี้ย
ก็ไอเมาอยู่อ่ะ
ครับฟ้องครับเพิ่งกินเบียร์ไปกึบหนึ่ง
หมดแก้วยก
อ๋อรู้แล้วที่นิตาความจำเสื่อมเพราะนิตากินไปจิบหนึ่ง
นิตา
ไม่น่าเกี่ยว
นิตาความจำกลับมาบ้างยัง
เสื่อมจริง
ไม่เคยจำอะไรได้
อ่ะอาทิตย์เมื่อก่อนเป็นน้องอาทิตย์เป็นตัวเล็กๆดูสิดูตอนนี้ดูตอนนี้
ทุกคนแบบจะคอยโอ๋อาทิตย์แล้วก็แบบเวลาอาทิตย์เล่นเกมแพ้ทุกคนก็จะแบบให้อาทิตย์ชนะเลยอาทิตย์ชนะเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นน้องแต่ตอนนี้ก็คือโตมาทันกันแล้ว
ตอนนี้นานาเป็นน้อง
น้องใหม่นะ
อาทิตย์ตั้งแต่มายังไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนเงียบนะเดี๋ยวฟังเสียงอาทิตย์นะ1 2 3
งับ
เดี๋ยวขออีกรอบไหม
อาทิตย์เสียงเข้มมาก
เทค2 1 2 3
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงเขาเป็นแบบผู้ใหญ่เลยนะ
ไม่เจอกันครั้งล่าสุดอะตอนที่หนูไปดรีมเวิลด์ด้วยกันอะหนูช็อกมากเพราะว่าแบบเจอกันครั้งล่าสุดอาทิตย์แหละครับมาอย่างนี้กันอะไรเงี้ย
ยังเป็นเสียงเด็กอยู่เลย
ตอนนี้เนี่ยตอนไปสยามกับปูอะตอนลาอำลาปูอะก็ไม่ได้ยินเสียงอาทิตย์เลยไม่ได้ยินเลย
โอ้ยวันนั้นไปเที่ยวดรีมเวิลด์กับอาทิตย์ตั้งแต่เช้ายันกลับอะเพิ่งได้ยินตอนกลับสัมภาษณ์ว่าอาทิตย์ชอบ
ทั้งวันไม่ได้เฮ้ยแต่เห็นอย่างนี้เขาแบบเป็นแบบฮอตมากเลยนะแบบสาวๆ
ใช่ไหม
หนุ่มฮอตเหรอ
จริงไหม
ไม่
ไม่
อาทิตย์ก็แบบเวลาเราคุยกันเราจะไม่
เห็นใน TikTok หรือยัง
ใช่ใช่แบบอาทิตย์กับปาร์ตี้อ่ะส่วนใหญ่จะไม่ได้มีส่วนร่วมเลย
แต่จอยนะ
แอบขำแอบขำแบบจอยข้างในอะไรอย่างเงี้ย
แล้วครับมีส่วนร่วมเหรอครับคุยรู้เรื่อง
เดี๋ยวหนุ่มๆนี่งงว่ามาทำไมเรียกมาทำไมฮะ
เรียกมาเผา
สามคนมีอะไรจะเผาสาวๆบ้าง
ไม่สามคนเนี่ยจำเรื่องราวในตอนอนุบาลได้ไหม
เผาสักที
คิดว่าปาร์ตี้จะจำได้เหรอ
จุดไฟ
จำไม่ได้เลยเหรอปาร์ตี้มีจำอะไรได้ไหม
ปาร์ตี้แรงเราชื่ออะไรเหรอ
จำไม่ได้แล้วใช่ไหม
จำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
จริง
อ่ะระลึกความทรงจำเลยไหม
จำเรื่องอนุบาลได้ไหม
จำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ครับนี่คือเป็นคนที่แบบครับมานี่คือทุกคนต้องเตรียมพร้อม
ใช่ใช่คือหนูจำได้ว่าครับ
ซนสุด
ลนมากแล้วครับจะชอบแบบเตะต่อยดึงผมทุกอย่าง
มีอยู่ทีนึงไปเที่ยวกัน แล้วมันเป็นร้านอาหารที่เหมือนแบบมีที่กั้นแล้วมันเป็นแรมรถวิ่งอ่ะมันสูงนะ แล้วครับก็โดดลงไปจากไอ้ตรงข้างบนลงถนนลงไอ้แรมรถวิ่งปักแล้วจะพึ่งก็กรี๊ดแล้ววิ่ง
ไม่ให้ทุกคนนึกภาพแบบนี้สมมติเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันใช่ไหมทุกคนก็เดินตามถนนใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อครับเนี่ยจะไปปีนป่ายตามเนี่ยตามข้างทาง
ปกติ
ใช่
ไหลทางไหลทาง
จะแบบค่อยๆแบบทรงตัวไป
ครับจำได้ไหมจำไม่ได้
อ๋อแล้วหนูจำได้ตอนนั้นน่ะเราไปโรงแรมอะไรสักอย่างอ่ะน่าจะไม่แน่ใจเป็นอันเดียวกับโอ๊กวูดหรือเปล่าที่เราเหมือนแบบทำห้องเป็นจัดงานวันเกิดเลยอ่ะแล้วมันจะมีลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบครับรู้ว่าพวกผู้หญิงกลัวก็เอาลูกโป่งมาบีบใส่หน้า
ที่ไอ้ร้องไห้ว่าที่ไม่ได้ของขวัญวันเกิดอะ
เฮ้ยนี่ตาจำได้นะจำได้นะ
ใช่ใช่ใช่จำได้ละแม่แกล้งแม่แกล้ง
แม่แกล้ง
แม่แกล้ง
ร้องไห้
จำได้แล้วไอ้ก็ร้องไห้
จำได้เออ
แล้วหนูอ่ะรู้ไหมว่าอันนั้นเป็นงานวันเกิดที่หนูอยากจะร้องไห้ที่สุดเพราะว่าตอนแรกอะที่มันจะมีแกล้งสองรอบที่มันจะมีแกล้งแบบหนูไม่ได้ของขวัญแล้วก็แกล้งเอาเค้กสลัดมาให้หนูอะซึ่งหนูแบบอยากกินเค้กอะแล้วหนูไม่ผักอะหนูก็ร้องไห้หนูก็
ฟ้าจำได้ไหม
อ๋อเป็นโรงแรมที่เหมือนมีธีมให้จัด
เป็นโรงแรมในกรุงเทพนั่นแหละเหมือนอยู่ชั้นบางนาหรืออะไรอะแล้วมันเป็นสนามกอล์ฟมีคอร์ตแบดมีอะไรทีนี้เนี่ยนิตาวันเกิดเป็นกลุ่มนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเค้กอ่ะตอนแรกเป็นเค้กหมีน่ารักแบบอร่อยแต่ตอนแรกเอาเค้กสลัดโลไปก่อนแล้วเด็กก็ผิดหวังทำหน้าแบบตาตูดกันหมดเลย
หนูอ่ะพวกหนูอ่ะพิมพ์อ่ะเสียใจว่าที่ได้เค้กสลัดแล้วค่ะไอ้อังกับปูจ๋าอ่ะหนูชอบมากค่ะแบบว่า
เพราะว่าจำได้ว่าอังกับปู
ชอบมาก
สองคนนั้นหนูนั่งแบบหนูแล้วแบบผู้ใหญ่ให้ยิ้มถ่ายรูปก็แบบจำได้แบบหนูแบบจะพูดทำไมอะจะพูดทำไมอะ
อ๋อจำได้ว่าตอนเด็กอะไปฉลองงานวันเกิดที่บ้านปูจ๋าใช่ไหมที่มันจะมีสองบ้านนะบ้านเนี้ยแล้วแบบว่า
ที่มีเค้กแซลมอน
อังอ่ะจะซื้อแบบมะเขือเทศลูกๆมานั่งกินเป็นถังแล้วอังก็ happy มากแล้วจำได้ว่าหนูไม่ชอบเลยเพราะหนูไม่กินมะเขือเทศ
ใช่คนอะไรกินมะเขือเทศ
อังจะแบบกินมะเขือเทศเป็นของทาน
วันนี้กินอยู่ใช่ไหม
กินปะ
กินชอบ
แต่ตอนนี้หนูชอบ
ไม่ค่อยกินแบบถ้ามันอยู่ในอาหารก็กินแต่ว่าให้ไปซื้อมานั่งกินอะไม่กินเลยไม่ค่อยได้กินแล้ว